โอ้ ฮ่าตื่นมาสักทีนะ แล้วนี่เธอเป็นใคร ช่างเธอเถอะ เธออาจจะติดเชื้อซอมบี้ก็ได้นะ ในโลกที่สิ้นหวังอย่างนี้มันจะมีคนด้วยเหรอเนี่ย อืม แต่ฉันก็เพิ่งตื่นมาด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้อะไรหรอก ฮ่าหลบไปดีกว่า เดี๋ยวนะ ทำไมในเมืองเนี่ยมันมีศพคนตายด้วยล่ะ เดี๋ยวนะนั่นมันซอมบี้นี่นะ เฮ้ย นั่นมันซอมบี้นี่ เฮ้ยเยอะอย่ามานะ เราเจ้าจะมาสู้ หาที่นี่จะพักหน่อย นะ ได้ขนาดนี้ได้ได้ค่ะ อาจจะสู้ได้อยู่ แต่มันก็อาจจะไม่ได้สู้อะไรขนาดนั้นหรอก ทำไมมาทำไมนะ ผมสู้อะไรไม่ได้เลย ฉันหาเงินไม่ได้นอกจากจะไปหาพื้นที่ ที่เราอยู่ได้ เฮ้ยนั่นมันคนนี่นะ เดี๋ยวนะ ไม่นะเพื่อน แต่มันจะอยู่ที่นี่สินะ ไร้ความหวัง ไม่ได้นะเว้ย ไอ้ซอมบี้บ้าอะไรกันเว้ย นี่เลย ไม่มีเวลาแล้วมันกำลังมา แต่เรามีปืนเราจะสู้ไม่ได้ รีบขึ้นไปพักพิงก่อน หาที่พักพิงยังไม่ได้เลย เดี๋ยวนะตึกนี้มันร้างมากเลย ถ้ามันน่าจะไม่มีอะไรกินหรอกมั้ง เฮ้ย เฮ้ยหนีมาตั้งนาน มันน่าจะไปเมืองอื่นแล้วมั้ง เออขึ้นมา เราอาจจะอยู่ไม่รอดแน่เลย ถ้าเกิดหิวขึ้นมาบนนี้อาจจะมีหวังว่ามีอาหารนะ น้ำเรามีแล้ว เดี๋ยวนะ โธ่เอ้ย ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารแล้ว แล้วข้าจะอยู่ยังไง แต่นั้นก็รอทางชีวิตได้อยู่ มีระเบิดอยู่ด้วย ระเบิดนี่ มันจะใช้ได้ดีเลยล่ะ แล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย เออ อืม อ่ะ เปิดไฟไว้ เพื่อบอกว่าที่นี่มันสถาน ทำฐานทัพเราดีกว่า จะทำยังไงดี ร่วงลงไปแล้วตายแน่เลย จังหวะที่แหละ ใช้จังหวะที่ซอมบี้มันไม่อยู่นี่แหละ วิ่ง เรา เราได้ที่พักแล้ว แต่อาหารเรายังไม่มี ตอนนี้มันจะเลงเรา ซอมบี้สายตาไม่ค่อยดีด้วย ผมก็ต้องหาที่นะ โอเคครับที่ไหนเนี่ย โดนอีกแล้ว ไม่นะ ถ้าล่อมาเป็นฝูงได้ก็ดี ล่อมาเป็นฝูงเลย ปาระเบิดไป เอาไปกันนะคะ เดี๋ยวนะ ทำไม ฉัน ฉันเผลอโยนเข้าไปเหรอเนี่ยระเบิดหายหมดแล้ว ไม่นะ เราหิวน้ำด้วย เราจะไม่ยอมอ่ะ เราจะมาในเมืองได้แล้วเนี่ย คิดผิดแล้ว ที่ฉันอะ เข้ามาอยู่ในเมืองนี้ แต่โลกมันล่มสลายแล้ว เฮ้ย มันจะมีร้านแถวนี้สิ นี่ร้าน ใช้ได้ ต้องวิ่งไปให้ทันที่สุด เรามีปืนเรามาเข้ามาเว้ย รอยิงนะฮะเอา มานี่เลย อย่าเข้ามาใกล้นะเฟ้ยแกนี่มันตัววิ่งเร็วนะ ตายซะ ยิงนัดเดียวไม่ตายหรอก เอาไปก่อนสองนัด มาถึงแล้วร้านหวังว่ามันจะมีทรัพยากรนะอะไรนะมันร้านปืนเหรอเนี่ย เย้นี่มันร้านปืน ร้านปืนร้านปืนอย่างนั้นก็พักพิงได้เลยเว้ย พักพิงไม่ได้กูก็ไม่อยู่หรอกเฟ้ย ปืนกลเหรอเนี่ย sniper อ่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะนี่มันระเบิดนี่นะ ขอบคุณพระเจ้า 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 เออ พระเจ้า นี่อะไรเนี่ย เออ ต้องมีกระสุนปืนเก็บไว้ กระสุนปืนเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว อย่าเสียงดังก็พอ ต้องเดินไป ต้องเราต้องเดินไปสินะ เพื่อซอมบี้มันจะได้ไม่เล็งเรา ถ้าซอมบี้อยู่หูมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่แน่นะ อาจจะไม่รอดก็ได้นะ โอ้ย เสียงไม่เสียงด้วย มาแล้วนั่นไง ว่าแล้วมันเล็งเรา ตอนนี้เรากลับไปที่ เดิมเราไม่ได้อ่ะ เราจะไปที่ไหนเนี่ย พักในร้านค้า ร้านค้าก็ไม่มีอาหารอีก โอ้ย ฉันไม่คิดเลยนะว่า ดวงฉันมันจะซวยขนาดเนี้ย ไม่เป็นไร เรายังมี คนเหรอเนี่ย เอาละคลิปนี้เนี่ยมีใครสนุกบ้างครับ ถ้าสนุกคลิปนี้เนี่ยก็ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ เป็นไงบ้างครับ หนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในเมืองซอมบี้นะฮะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดเพื่อไม่ให้พลาด ep ต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย